สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้เก้าทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณนะคะ ปัจจุบันนี้คนไทยเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตกว่า ยี่สิบสาม ล้านคนแล้วค่ะ แล้วก็สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายได้ทุกที่ทุกเวลาด้วย เพราะว่าเรามีเครือข่าย สามจี แล้วนะคะทำให้ระหว่างที่คุณกำลังเดินทาง ท่องเที่ยวรับประทานอาหาร หรือว่าระหว่างชมโทรทัศน์เนี่ยก็สามารถที่จะสืบค้น ข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้
A live home screen.
นะคะเรื่องที่เราสนใจเนี่ยก็สามารถ
Photos that come to life.
search หาได้ทันทีเลยค่ะ ค่ะพฤติกรรมคนไทยที่ใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถืออันดับหนึ่งนี้เขาบอกว่าใช้เพื่อท่องเว็บไซต์นะ คะตามมาก็เป็นเรื่องของการสืบค้นข้อมูลผ่านทาง
Money free. Immerse yourself.
Search Engine ค่ะ เรื่องของ Social Network ใช้อีเมลเล่นเกม แล้ว ก็ใช้งาน
Your phone display mirrored on the T V screen
ธนาคารออนไลน์มานะคะซึ่งที่เรา เห็นกันบ่อยๆ
with one simple touch.
ก็ คือการใช้โทรศัพท์มือถือสืบค้นข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบราคาสินค้า ระหว่างยี่ห้อต่างๆนะคะประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจัยต่างๆ เหล่านี้นะคะที่ดิฉันพูดจบไปนั้น ล้วนเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดอาชีพ Blogger นะคะมีแนวโน้มอาชีพนี้น่าสนใจมาก แล้วก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ เนื่องจากว่าผู้คนนั้นสนใจที่จะ search หรือว่าหาข้อมูลมากขึ้น การเขียนบล็อกก็เลยเป็นสิ่งที่เติบโตตามมาด้วยนะคะ สำหรับอาชีพ Blogger นะคะก็คือบุคคลที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับสินค้าบริการ สาระความรู้ต่างๆ ในรูปแบบที่ตนเองชื่นชอบนะคะ แล้วก็มีสไตล์เป็นของตนเองค่ะ วันนี้เราเชิญคุณผู้ฟังมาฟังการพูดคุยกับ Blogger ไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทำงานให้กับบล็อกชื่อดังในอเมริกานะคะ เธอจะมาเล่าถึงการทำงานในอาชีพ Blogger ค่ะ ไปฟังกันค่ะ
ก็คือเมืองนอกเนี่ยมันจะมีกฎหมายเลยประมาณว่าถ้าคุณเป็น Blogger คุณได้รับเงิน หรือคุณมีแบรนด์จ้างคุณ คุณต้อง disclose คุณต้องบอกว่าคุณมีความสัมพันธ์ยังไงกับ A B C D E อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เมืองไทยเนี่ยเราถือว่ามันเป็นจริยธรรมมากกว่า ethic มากกว่า เพราะฉะนั้น Blogger บางคนก็ไม่ได้ ให้เครดิตกับสิ่งที่คนอื่นเขียนไว้ก่อน หรือการรับเงินจากแบรนด์แต่ไม่ disclose ซึ่ง ไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่ใส่รู้สึกว่ามันยังเป็นสิ่งที่พัฒนาได้และควรจะกระทำให้เกิดขึ้น เพราะว่ามันแฟร์กับคนที่อ่านมากกว่า เพราะบางทีถ้าสมมติว่าใส่เขียนว่าขนมมันนี่อร่อยจังเลย แล้วก็ชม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 แล้วคนตามใส่สักล้านคนสมมุติอะค่ะเขาก็จะเชื่อว่าเฮ้ยมันอร่อย แต่จริงๆใส่ได้รับเงินมาให้พูดเช่นนั้น
ค่ะคนไทยนี่ก็นิยมอ่านบล็อกกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ สังเกตได้จากเว็บไซต์ที่คนไทยใช้งานบ่อยๆ ห้า อันดับก็คือ Google Facebook YouTube Blogspot แล้วก็พันทิปค่ะ เอาละค่ะ เมื่อทราบข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็ลองมาตั้งต้นเป็น Blogger กันนะคะ แล้วกลับมาพบกับข่าวไอทีได้ใหม่ทุกข่าวเที่ยงวันอังคารและพฤหัสบดีค่ะ ปิดท้ายกันที่สรุปข่าวไอทีในช่วงของพาเหรดไอทีนะคะ เที่ยงนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแปมปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ Microsoft เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับงาน Build สองพันสิบสี่ ไปเมื่อวานค่ะ และยังขายหมดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปีนี้จัดงานที่ซานฟรานซิสโกเช่นเดิมค่ะ ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ เมษายน แววๆว่าอาจจะมีเปิดตัวระบบปฏิบัติการ Windows เก้า ไว้แบบจะเกาะติดมาฝากแน่นอนค่ะ